ชิมพลีจะมหานามังอินทราภุมมาจะปูชิตังสัพพลาพังประสิทธิเมเถรัสานุภาเวนะสทาสุขีปียังมะมะ <rise> ชิมพลีจะมหานามังอินทราภุมมาจะปูชิตังสัพพลาพังประสิทธิเมเถรัสานุภาเวนะสทาสุขีปิยังมะมะชิมพลีจะมหานามัง อินทราภุมมาจะปูชิตังสัพพะลาพังประสิทธิเมเถรัสานุภาเวนะสทาสุขีปียังมะมะชิมพลีจะมหานามังอินทราภุมมาจะปูชิตังสัพพะลาพังประสิทธิเมเถรัสานุภาเวนะสทาสุขีปียังมะมะชิมพลีจะมหานามังอินทราภุมมา จะปูชิตังสัพพลาพังประสิทธิเมเถรัานุภาเวนะสทาสุข,ขีปียังมะมะชิมพลีจะมหานามังอินทราภุมมาจะปูชิตังสัพพลาพังประสิทธิเมเถรัานุภาเวานะสทาสุข,ขีปียังมะมะชิมพลีจะมหานามังอินทราภุมมาจะปูชิตัง สัพพะลาพังประสิทธิเมเถรัสานุภาเวนะสทาสุขีปียังมะมะชิมพลีจ,มมมมจละ <rework> ม,จมหานามังอินทราภุมมาจะปูชิตังสัพพะลาพังประสิทธิเมเถรัสานุภาเวนะสทาสุขีปิยังมะมะชิมพลีจะมหานามังอินทราภุมมาจะปูชิตังสัพพะลาพังประสิทธิเม เถรัสานุภาเวนะสทาสุขีปียังมะมะชิมพลีจะมหานามังอินทราภุมมาจะปูชิตังสัพพลาพังประสิทธิมเมเถรัสานุภาเวนะสทาสุขีปียังมะมะ